คราวที่แล้วมา
คราวที่แล้วมาด้วยอาการสลกขาดก้านขาดลูกขาด
โอเค
วันนี้นี่ เสียงตามนี้นะ น่าจะลูกปืนน่ะแล้วไม่รู้ว่าจะชาร์ปละลายด้วยหรือเปล่า ก็ต้องรื้อตรวจสอบดู
เครื่องตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบซูเปอร์วาว
น่าจะทันเดอร์
อืมทันเดอร์เหรออ๋อ
อืมเพราะว่าดูดูจากเสื้อดูจากอะไรแล้ว
อืม
น่าจะทันเดอร์มาตาฟ้าด้วยแล้วน่าจะทันเดอร์แท้
อืม อืมอืม ลูกค้าเอามาให้ทำนะคะเครื่องตัวนี้ ลูกค้าประจำ ถึงเวลาจะเอาเครื่องมาให้ทำ
ลูกค้าประจำ
เอ่อลูกค้าประจำเครื่องตัวนี้ส่วนใหญ่จะออกงานอะไรนะ
อยู่อยู่ในเรือปั่นไฟปั่นไฟ
อ่าอยู่ในเรือปั่นไฟอืม
เรือเรือโป๊ะ
อ๋อ
เรือโป๊ะบางทีก็จับโป๊ะลูกน้องน้ำมันเครื่องไม่ถ่าย
อืม
ตัวนี้ดูอาการแล้วน่าจะน้ำมันน้ำมันเครื่องแห้งอ่ะพอพังแล้วได้เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนี่
อืม
มาแล้วมาแล้วแน่นอนแน่นอน เห็นนะ เห็นไหมเห็นไหม
อืม อืม
เส้นเหล็ก
อืม
น่าจะชาร์ปด้วยลูกปืนแตกชาร์ป เดี๋ยวลองดูลองรื้อกันดู เดี๋ยวถ่ายมันเครื่องทิ้งไว้ก่อน
ดูสีน้ำมันเครื่องหน่อย
มันเหมือนเพิ่งจะเติมมาเพราะมัน ดูแล้วมันก็ยังใสอยู่นะ
อืม
อ่านี่ติดใสอยู่ เครื่องน่าจะพังน้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่ายอ่ะแล้วพอพังน้ำมันเครื่องแห้งแล้วพอนั้นแล้วมีปัญหาแล้วถึงได้เติมน้ำมันเครื่องมาเนี่ย
อืม
ลูกน้องใช้ของนะครับสงสารเท่าแก่มั่งนะฮะ ผมอะซ่อมอะผมได้ตังค์แต่ผมเห็นเท่าแก่พี่แล้วผมก็ท้อแทนเท่าแก่พี่ใช้ของกันแบบนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูตอนถอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตอนเสร็จ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อเนื่องมาให้เลยค่ะ เดี๋ยวเผื่อ ได้มาชมกันนะ สมยศเจริญยนต์ รับ ซ่อมเครื่องด้วยนะคะ ฟิตเครื่องใหม่นะ มีปัญหาอาการแบบไหน อยู่ใกล้ๆ ยกมาได้เลยค่ะ ช่างพร้อมทำ ถ้าไม่พร้อมทำก็เดี๋ยวติ๊กจัดการให้ช่างให้ทำให้ได้